สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับนานๆจะกลับมาเจอกันทีครั้งนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่กลับมาเจอกันเพราะว่าด้วยภาระหน้าที่หลายๆอย่างทำให้เราไม่ค่อยได้ทำคลิปกันแต่คลิปนี้มาพร้อมกับการอำลา Triumph ครับ Triumph ของเราตอนนี้ กำลัง จะถูกขนส่งไป ยังเชียงใหม่ครับมีคนซื้อไปแล้วนะครับ เนี่ยฮะล้างรถเสร็จปุ๊บก็ มีคนมารับเลยโพสต์ขายแป๊บเดียวเองครับ ก็มีพี่จากจังหวัด เชียงใหม่ มารับไปดูแลต่อ ก็ให้ทั้ง นี่ฮะของเดิม ทั้งแฮนด์แล้วก็กระเป๋าข้าง รวมถึง แหลกข้างตรงนี้ด้วยครับแต่เราเปลี่ยนทะเบียนออกนะทะเบียนของเรา สวยๆของเราเราเก็บไว้ใช้เองครับเสียดายครับดูฮะทุกคนใช้รถมา1ปีพอดีครับ เท่ากับว่าตั้งแต่ขี่รถมอเตอร์ไซค์มา เปลี่ยนรถทุกปีเลยนี่ก็เป็นบริษัทขนส่งที่มารับนะครับบริษัทนี้ก็ สะดวกสบายฮะทำเรื่องเตรียมเอกสารโอนรถอะไรให้ทุกอย่างเลยมาคุยกันถึงเรื่องว่าทำไมถึง ต้องขายรถคันนี้ระหว่างที่รอเขาเช็ครถแล้วก็รอเขาโอนเงินมาให้นะฮะก็ มาคุยกันหน่อยสาเหตุที่จะต้อง เปลี่ยนรถ แล้วก็ต้องขายรถก็ไม่ได้มีอะไรมากมายฮะก็เพราะว่าด้วยภาระหน้าที่อะไรหลายๆอย่างทำให้เราไม่มีเวลาในการออกทริป แล้วก็รถเนี่ยจอดไว้มันก็จะเสื่อมไปทุกวันนะฮะ ก็เลยตัดสินใจ ขาย แล้วก็ช่วงนี้กระแสรถไฟฟ้า EV มันมาแรง เราก็ต้องใช้รถทำงานบ่อยก็เลยตัดสินใจว่าขายรถมอเตอร์ไซค์ไปก่อนแล้วก็ไปถอยเจ้า รถ EV มาใช้งานเดี๋ยวจะต้องทำคลิปรับรถด้วยนะเดี๋ยวไปดูกันว่ารถ EV ที่เราจะนำมาใช้ใน ช่องเข้ากล้องเนี่ยมันคือรถคันไหนประเภทไหนอะไรยังไงเดี๋ยวรีวิวกันทีแต่ตอนนี้มาคุยกันถึงเรื่อง Triumph ก่อน Triumph เนี่ยเป็นรถที่ใช้งานได้ดีครับและผมชอบมากผมรักมากแต่ด้วยภาระหน้าที่แล้วก็หลายๆอย่างทำให้ จำใจต้องขายครับเพื่อปลดภาระเพราะว่าถ้าเกิดจะซื้อรถ EV Triumph ก็น่าจะจอดยาวหลังจากนี้คงจะต้องมาใช้รถ EV กันสักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยว คงไม่ทิ้งเรื่องรถมอเตอร์ไซค์แน่นอนหลายๆคนก็ถามว่าเอาอย่างนี้เข้ากล้องจะไม่ออกทริปเหรอยังออกครับแต่ช่วงนี้อาจจะออกด้วยเป็นรถไฟฟ้ารีวิวรถไฟฟ้าไปสักพักหนึ่งส่วนรถมอเตอร์ไซค์ก็ยังจะใช้เดี๋ยวติดตามกันดูอีกทีนะครับว่าจะใช้รถคันไหนเดี๋ยวมีคลิปออกมาแน่นอนแต่ว่าตอนนี้ไปดูบรรยากาศกันครับ นี่ครับ ตอนนี้ขนส่งเขากำลังแรปรถแล้วบริษัทอะไรครับอันนี้บริษัทอะไร
หจก.มานะขนส่งครับผม
มานับขนส่ง
ครับผม
นี่ใครที่จะซื้อขายรถหรือว่าอยากจะชิปรถหรืออะไรเนี่ย เดี๋ยวนี่ผมถ่ายไว้ให้ดูแล้วกันนี่ มานับขนส่ง ใครที่ อยากจะใช้บริการใช้ได้เลยนะครับเช็ครถละเอียดแล้วก็ดูแลรถเป็นอย่างดีครับ มารับรถได้รีวิวไปด้วย <laughs> เนี่ยฮะดูเขาเวลาเขาจะขนส่งทีนี่เขาก็จะต้องมีการ แรปรถเพื่อ ป้องกัน ความเสียหายเนาะ บริษัทอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
อยู่ประเวศตรงอ่อนนุชครับผม
อ๋ออยู่กรุงเทพ
ครับ
ใครจะใช้บริการก็ติดต่อได้ตามเบอร์ที่ไทย
แต่ว่ารถ มีพนักงานของรถบริษัทอยู่ทั่วประเทศครับผม
อ๋อ
คือใครอยู่ที่ไหนก็เปิดรับใกล้ๆก็ประมาณว่าเรียกเข้าจะมีรถแถวนั้นเข้ารับได้เลยอะไรประมาณ
อ๋อก็คือมี call center อยู่แล้วเดี๋ยวเขากระจายงานกันเอง
ใช่ครับผมมีแอดมินกระจายงานอีกทีหนึ่ง
โอเคเนี่ยฮะ ก็ ของผมไม่ได้เป็นคนเรียกใช้นะแต่เป็นทางผู้ซื้อเขาใช้บริการเนี่ยแล้วผมเห็นว่า เข้าท่าดีนะ มีการแรปรถแล้วเดี๋ยวเอาขึ้นรถไปอีกทีนึง อะไรที่มันเกะกะเขาก็ถอดออกฮะแต่อย่างน้อยก็ป้องกันเรื่องสีเรื่องอะไรได้ ไม่ให้เป็นรอย ผมเองผมก็ยังไม่เคยใช้บริการของเจ้าไหนเลยนะเพราะว่าไม่เคยซื้อรถไม่เคยชิปรถแต่มี plan อยู่ว่าเวลาพอไปเที่ยวเนี่ยแล้วขากลับว่าจะชิปรถบ้างก็เลยเฮ้ยพอเจอบริษัทขนส่งแบบนี้น่าสนใจครับ นี่เป็นคลิปอำลา Triumph นะ แต่ก็แอบ tie-in เรื่องรีวิวให้เขาหน่อยผมว่า ใช้ได้เลย ของที่ผมให้เขานี่ก็ให้ไปหมดเลยนะของที่ผมใส่มาไม่ว่าจะเป็นเนี่ยฮะ เป็นสปอตไลท์ก็ให้ชาร์จไฟ แล้วก็ไฟสปอตไลท์ต่างๆพวกนี้ให้ครับของแต่งมันก็มาเดิมๆมากับรถอยู่แล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นชิวหน้าการ์ดไฟหน้าการ์ดหม้อน้ำขาตั้งคู่อะไรต่างๆของที่ใส่ไว้เราไม่ได้ถอดเลยครับ และยังแถม นี่ฮะ แถมกระเป๋าใบนี้ก็ประมาณ 5,500 นะ กระเป๋ากันน้ำด้านข้างแล้วก็แหลกข้างอีกประมาณ 1,500 2,000 นะที่ผมซื้อมาเพิ่ม ก็แถมไปเลยไม่เป็นไรเพราะยังไง เราคงไม่ได้ใช้ละ เดี๋ยวจะใช้เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ เดี๋ยวผมช่วยไหม ไปแล้วไทรอัมพ์ ไปแล้วเดี๋ยวรอดูคันใหม่กันนะครับว่าจะเป็นรถอะไร ทำไปทำมาก็รู้สึกใจหายเหมือนกันนะเพราะไทรอัมพ์เป็นรถที่ ผมชอบมากๆเป็นรถ ที่เราอยากได้มาตั้งนานแล้วพอเรามีโอกาสครอบครองเนี่ยเราก็รู้สึกประทับใจนะครับในการ สมรรถนะของเจ้าไทรอัมพ์เนี่ยขี่สนุกและเป็นรถที่เสียงท่อเพราะมากไม่ต้องไปทำอะไรเลยขี่ธรรมดาก็เพราะแล้ว แต่ นะ มันถึงเวลาที่จะต้องขายก็ต้องขาย ถ้าเกิดเราไม่ใช้เก็บไว้ก็มีแต่เสื่อมราคาครับ ก็ เดี๋ยวดูเขาแล้วกันว่า รถคันต่อไปของผมจะเป็นอะไรแต่ก็ไม่หนีจากรถออโต้ทรงเดิมๆตอนนี้กำลังเล็งอยู่ครับจะรถเล็กรถใหญ่ จะรถเล็กก็กลัวว่าเดี๋ยวจะขี่ไม่สนุกจะบิดไม่สุดอีกจะรถใหญ่ ก็กลัวว่าเดี๋ยวจะไม่ได้ขี่อีก ปัญหามันวนไปวนมาแต่เดี๋ยว ขอเวลานิ่งๆสักพักหนึ่งก่อนลองใช้ชีวิตเป็นปกติดูก่อนดูซิว่าเรายังอยากขี่มอเตอร์ไซค์อยู่หรือเปล่านะฮะหรือว่าเราอยากจะเที่ยวแบบใช้รถ EV ก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีนึงแต่ว่าคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับเป็นคลิปอำลา Triumph ใช้มา1ปีเท่ากับว่าตั้งแต่ผมซื้อรถมาก็จะมี Forza ก็ใช้1ปี Forza ใช้1ปีเอ้ย PCX ก่อน แล้วก็มา Forza ใช้1ปีใช้1ปีขยับไป XADV ใช้ XADV ได้ปีหนึ่งก็เปลี่ยนมาเป็น Triumph ใช้ Triumph ได้ปีหนึ่งก็เปลี่ยนอีกแล้วครับก็เดี๋ยวดูอนาคตแล้วกันว่าผมจะเปลี่ยนไปใช้รถอะไรอีกขอบคุณสำหรับเพื่อนๆที่ยังติดตามกันนะครับแม้ว่าผมจะเปลี่ยนรถไม่ได้ใช้ XADV ไม่ใช้ Forza หลายๆคนก็ตามช่องผมมาจากใช้ Forza บ้างจากใช้ XADV บ้างแต่พอมาใช้ Triumph ก็ยังติดตามกันอยู่ก็ขอบคุณมากๆสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ